Welcome back to the channel. Today, we're taking a close look at the all-new 2026 Volvo S90, a luxury sedan that blends Scandinavian elegance with cutting-edge technology, comfort, and performance. Volvo c o n t i n u e to redefine what it means to drive a premium executive car, and the 2026 S90 is proof of that philosophy in motion. เริ่มกันด้วย The Exterior The 2026 S90 แนะนำ A-Chaiper มอร์อโรดินามิกดีไซน์แลงเกจไวสต์ทิลสต์ยังคงผ่านผ่านโวลเวอร์มินิมอลิสส์แคดดิเนเวียนรูทอัพฟรอนต์ยูคลิดด์วิดเอโบลเดอร์กริลแฟลงบายเรดดิไซน์เทอร์แซมเมอร์และเอไลท์ดัดอนาโฟลเมอร์แอนด์มอร์แอคทีฟ The Long Hood Floating Roofline and Short Rear Decky The S90 A Sleek yet Commanding Profile นิววิวดีไซน์เรนด์อัพทูยี่สิบเอ็ดนิ้วเเอทติ้งทูเดอะคัสโรดริเซนต์รอบแบ็คเดอะเทลไลท์แฮทบีมรีเฟรชวิธเอนิวซีเนเจอร์เล็บเลเยอร์ที่เน้นย้ำสติเดอะคัสบิดแอดซูฟิสติเคชันโครมเอเซนต์อายูสปาริงลีวิธมอร์แบ็กเอาท์เอเลเมนต์ออนเดอะสปอร์ตเทียร์ทรีมเดอะโอเวอรัลล์ลุคอีสต์โมเดลคอนฟิดเอนต์แอนด์อันมิสตาการ์บลีวอลโว่อินไซด์เดอะสองพันยี่สิบหกวอลโว่เอสเก้าสิบออฟเฟอร์เอนเคบินเอ็กเพรียนท แอสซูนแอสยูโอเพนเดอะดอร์ยูวีลุคมาบายไฮคุณภาพแมทเทอเรียลอินคลูดิ้งนับบ้าเลเทอร์โอเพนพอลวูดทรีมแอดซอฟแอมเบียนท์ไลทิงแด็ตแอตจูส์ทูยูมูดเดอะดัชบอร์ดอีสต์โดมิเนต์บายเอซิบสี่จุดห้าอินเบอร์ติคอร์ทัสครีนรันนิ่งเดอะเลตส์กูเกิลเบสอินโฟเทนเมนต์สิสเทมคอมพลีทวิดบิลล์อินกูเกิลแอสซิสแตนต์แมปแอนด์เพลย์สโตร์อินเตกรชันเอฟูลี่ดิจิตอลสิบสองจุดสามอินไบรเวอร์ดิสเพลย์อีสคริสตี้แอน กิ giving you all the vital information ๊บว no. ิ่งยูออกเดอร์ไวท์เทลอินโฟเมชันแอตเอกล่านเดอร์ซีดอโนตินช็อตออฟเอ็กเซปชั่นแนลโบ๊เบิลเซ็นเจอร์เอ็กโอนอมิกดีไซน์เอนชัวร์ดัตโบ๊ตเดอร์ไบรเวอร์แอนด์พาสเซนเจอร์สเตทคอมฟอร์ทเบิลออนลองจอนีอินเดอร์เรียแคสซัมเบิลลีกลูมแอนด์เฮลกลูมแอนด์เอ็กเซคิวทีฟโมเดลอีเวนท์คัมวิดรีคลายนิ่งเรียร์ซีดพรีเมดคอนโทรลฟอร์เดอร์แบ็กแอนด์มัสซาสฟังชันเดอร์พาโนรามิกซันรูฟแอสเอสปาเชียสโอเพนแอร์ฟิ ไวด์เบลว์และบูติ and super ้มซาวด์ซิสเต็มดิลิเวอร์คอนเสิร์ตเลเวลออเดียโอคุณิตี้เว้นอิทคัมพลูเพอร์ฟอร์แมนส์เดอะ 2026s 90คอนติเนียลทูออฟเฟอร์เอริฟายแอนด์เอฟฟิเชนต์ไดรฟิ้งเอ็กซ์เพียร์เรียนพาวเวอร์เทรนด์ออพชั่นอินคลูดเอเทอร์โบชาร์กแอนด์ซูเปอร์ชาร์ก2.0ลิตรโฟล์ลิ้นเดอร์เอนจิ้น producing ราว316ฮัตส์เทลว์เวอร์แอนด์เดอะท็อปออฟเดอะไลท์ปลักอินไฮบริดโมเดล which now offer up to 455ฮัตส์เทลว์เวอร The hybrid variant boasts a larger battery pack, allowing for an all-electric range of over 50 miles, perfect for daily c o m m u t e without using a drop of fuel. The ride is smooth, quiet, and confident thanks to an updated air suspension system and improved insulation. Volvo has also equipped the 2026 S90 with its latest suite of safety and driver assistance features under the Pilot Assist system. This includes adaptive cruise control. l a n Keeping Assist, Traffic Sign Recognition, and a semi-autonomous driving feature for highway conditions. Test also a new 雷达 -based safety technology package available on higher trim that adds even more confidence behind the wheel. As for pricing, the base model of the 2026 Volvo S90 starts around 58,000 offering a generous list of standard features. The Media t e i m g o f o r About 65,000่นดอลลา Wide the Fully Loaded Plug-in Hybrid i n s t i t t i o n o r r e c h a r g e Model Can r e a c h Up to 75,000ดอลลา Considering the Level of Craftsmanship Technology and Performance You Get the S 90 Remain a s t r o n g Value in the Luxury Sedan Segment Taste Full Look at the 2อ2 6 Volvo S 90 Styling Serene and Smart It's a car that BSN s h o u for attention. But comment if f o r t l e s s l y Let us know in the comment what you think about Volvo's latest flagship. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell icon for more review s just like this.